ฮัลโหล สวัสดี กลับมาเจอคลิปหยกอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เรามา reaction อีกแล้ว ตัวอย่าง Oxygen The Series ดั่งลมหายใจ อันนี้ episode ที่เท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้ episode ที่ 10 แล้วนะครับ เท่าที่รู้เนี่ยมันใกล้จบมากๆแล้ว ฝากกด subscribe ช่องด้วยนะครับ อย่างที่เราจำกันได้ใน episode ที่ 9 ที่เราดูกันเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว จบที่ เขาไปอยู่บนไร่หรือบนเขาเรียกไร่หรือสวนสักอย่างของแม่ใหญ่กันนะครับ ที่แม่ใหญ่ไปเป็นครู มีสองคู่ที่กุ๊กกิ๊กน่ารักกันในหลายๆซีน คือพี่ภูเจ้าก้อน แล้วก็คู่หลักของเราคือโซโล่กับกีตาร์ ที่เห็นก็พูดยังไงดี พัฒนาการของโซโล่กับกีตาร์เนี่ยอยู่รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะคงที่นะ แต่ตอนจบเนี่ยมันมีการโทรศัพท์มีสายจากเจที่โทรมา น่าจะเป็นโทรศัพท์จากที่บ้าน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นทิศทางไหน แต่ไม่น่าจะเป็นเรื่องดีๆ แต่พอยคู่ของพี่ภูกับเจ้าก้อนเนี่ย อันเนี้ยค่อนข้างจะดี คือพี่ภูเปิดใจมากๆแล้ว เกริ่นกันประมาณนี้กว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาปล่อยตัวอย่างอะไรมาให้เราดูบ้างเลยเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า EP เนี้ยจะมีอะไรให้เราดูบ้าง คลิปนี้ประมาณไม่กี่วิวมั้ง30 วิเอง เปิดเสียงก่อน
มูนจะไปน้ำตกด้วย
ไปไม่ได้ ครูเขาจะไปเที่ยวกัน จะไปกวนครูเขาทำไม
สวีทแต่มีเด็กไปด้วยคืออะไรวะ
ผมบอกแล้วว่าอยู่กับผมเนี่ย ไม่เหมือนอยู่กับคนอื่นๆที่พี่เคยเจอมาเลยใช่ไหม แล้วถ้าได้เจอคนนั้นแล้วเนี่ย ไม่ว่ายังไง ก็ห้ามปล่อยให้หายไปไหนเด็ดขาด
โอเค จบแล้ว อ่ะ ถ้าพูดตรงๆนะ รู้สึกไม่ค่อยได้อะไร คือเหมือนไม่ได้ปล่อย ไม่ใช่ไม่ดีนะ คือไม่ได้ปล่อยความรู้สึกว่าอยากรู้ หรือว่าแบบ รักกันสวีทกันทะเลาะกัน ดูค่อนข้างจะราบเรียบ เพราะแรกคือเหมือนว่าดูแล้วในเบรกแรกๆของ EP เนี้ย น่าจะอยู่ที่ไร่เหมือนเดิมนะก็คงจะเป็น moment การไปเที่ยวเล่นของ โซโล่กีตาร์ที่ไปที่น้ำตกเดียวกับที่พี่ภูกับเจ้าก้อนไปเมื่อ EP ที่แล้ว ก็คงมีซีนน่ารักน่ารัก แต่มันมีเด็กคนนั้นไปด้วย มันจะเป็นซีนยังไงพ่อแม่ลูกเหรอ ไม่รู้ ต้องรอลุ้นดูครับ แต่หยกหวั่นใจอย่างหนึ่งคือว่า EP เนี้ยมันน่าจะมีความเข้มข้นของครอบครัวของโซโล่เข้ามาวุ่นวายแล้วแหละ น่าจะมี feel นี้เข้ามาเยอะมากๆแน่ๆ รวมถึง จำได้ไหมที่กีตาร์บอกว่าเดี๋ยวพอเปิดเทอมปุ๊บ แล้วเขาปิดเทอมแค่2 week คือแค่2หรือ3อาทิตย์เนี่ย เขาจะไปฝึกงานที่ภูเก็ตแล้ว ดังนั้นการแยกกัน จะเป็นยังไง น่าจะมีปมหรือมีการคลายเรื่องนี้ให้เราดูกันใน EP นี้ รวมถึงคู่ที่2คู่รองเราคือ พี่ภูกับเจ้าก้อนอันเนี้ยเราเห็นแล้วว่าเหมือนพี่ภูใส่สูทอันนั้นก็จะเป็นที่เขาบอกว่าพอกลับจากเชียงใหม่ปุ๊บหรือกลับจากที่เขาไปไล่หรือไปนี่กันเนี่ย ก็จะต้องไปงานมีงานเลี้ยงแล้วเจ้าก้อนไปด้วยแต่หยกชอบบทที่ เจ้าก้อนพูดว่าที่น้องก้าวพูดว่าถ้าเราเจอคนที่ใช่แล้วมันอะไรสักอย่างนี่แหละ มันดีนะเพราะมันก็ให้เก็บรักษาเขาไว้เดี๋ยวลองดูอ่ะลองกดดูให้ดีอ่ะ แล้วหนึ่งนะอยู่ตรงไหนอ่ะ ต้องไปอีกพอคลิปสั้นมากอ่ะเรากอไม่ถูก
ยังไง ก็ห้ามปล่อยให้หายไปไหนเด็ดขาด
ไม่ใช่อยู่ตรงนี้
แล้วถ้าได้เจอคนนั้นแล้วเนี่ย ไม่ว่าเหมือนอยู่กับคนอื่นๆที่พี่เคยเจอมาเลยใช่ไหม แล้วถ้าได้เจอคนนั้นแล้วเนี่ย ไม่ว่ายังไง ก็ห้ามปล่อยให้หายไปไหนเด็ดขาด
ว่าถ้าเจอคนนั้นก็ไม่ปล่อยให้ไปหายไปไหน เด็ดขาดอ่ะ พอยเนี้ยหยกรู้สึกแค่ว่า ตั้งแต่ EP ที่1ที่เจ้าก้าวน้องก้าวเจ้าก้อนน้องก้าวเนี่ยเจอพี่ภูเขาก็ตามติดพยายามจะรู้จัก เขารู้สึกว่าคนนี้ใช่เขาไม่ปล่อยเหมือนกันตอนนี้เราไม่รู้ว่าพี่ภูจะเดินเกมไปทางไหนแต่รู้สึกว่าพี่ภูก็เปิดใจมากๆแล้วอะ หวังว่ามันจะเป็นทางที่ดีคลิปนี้สั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวรอไปรอลุ้นกันว่าใน EP ที่10เนี้ยจะมีดราม่าหรือ จะเป็นอย่างในโซนมูสเห็นโทนที่ กุ๊กกิ๊กน่ารักแต่หยกเชื่อว่าน่าจะเป็นอีก mood นึงน่าจะเป็นการแบบ ปัญหาของที่บ้านของทั้งสองฝ่ายเข้ามาวุ่นวายกันแล้วล่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับฝากกด subscribe ช่องด้วยแล้วไปกด subscribe Official ของเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราดูพร้อมกันทางช่องวัน31ตอน 4:15 ครับแล้วเขา rerun อีกครั้งทาง Official ของเขาทาง YouTube ตอน 5:10 ครับแล้วเจอกันครับ ส่วน เดี๋ยวลืมพูด ส่วนอะไรล่ะ Reaction เดี๋ยวอัดคืนนี้เหมือนกันครับแล้วก็เดี๋ยวลงให้ดูกันวันอาทิตย์สายๆแล้วเจอกันครับ